กว่าจะเป็นนายอำเภอในยุคคาวบอย วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่ยุคคาวบอย ยุคสมัยที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ ความดิบเถื่อน และแน่นอนกฎหมายที่ยังไม่เข้มงวดเท่าปัจจุบัน หลายคนอาจจะเคยดูหนังคาวบอยมาบ้าง และคงจะคุ้นเคยกับภาพของนายอำเภอผู้ผดุงความยุติธรรม วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า กว่าที่จะได้เป็นนายอำเภอในยุคคาวบอยนั้น มันมีเรื่องราวเบื้องหลังอย่างไรบ้าง ใช้เวลานานแค่ไหน ต้องเจอกับอะไรบ้าง และมีใครเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของพวกเขา เอาละครับ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ในยุคคาวบอยนั้น การปกครองในแต่ละเมืองอาจจะแตกต่างกันไป บางเมืองอาจจะมีการจัดตั้งที่เป็นทางการ มีนายกเทศมนตรี หรือ Town Mayor หรือผู้ว่าการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้ง หรือแต่งตั้ง แต่ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะเมืองที่เพิ่งก่อตั้งใหม่ หรือเมืองที่อยู่ห่างไกลความเจริญ การมีโครงสร้างการปกครองที่ชัดเจน อาจจะยังไม่เกิดขึ้นเต็มที่ ในสถานการณ์แบบนี้ ใครก็ตามที่มีอิทธิพลในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของที่ดินรายใหญ่ เจ้าของเหมือง หรือแม้แต่กลุ่มคนที่รวมตัวกันเพื่อความอยู่รอด ก็อาจจะมีบทบาทในการแต่งตั้งคนที่จะมาดูแลความสงบเรียบร้อยในเมือง ซึ่งก็คือตำแหน่งนายอำเภอนั่นเองครับ ทีนี้มาดูกันถึงคุณสมบัติของผู้ที่จะมาเป็นนายอำเภอในยุคนั้น แน่นอนว่าคงไม่มีใบปริญญา หรือการสอบแข่งขันอะไรที่ซับซ้อน สิ่งสำคัญที่สุดคือ ความกล้าหาญและความสามารถในการใช้ปืน เพราะนายอำเภอในยุคนั้นต้องพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอันตรายได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นโจรปล้นธนาคาร นักพนันหัวไม้ หรือแม้แต่ความขัดแย้งระหว่างผู้คนในเมือง นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ความซื่อสัตย์และความน่าเชื่อถือ เพราะผู้ที่จะมาเป็นนายอำเภอต้องได้รับความไว้วางใจจากผู้ที่แต่งตั้ง และจากชาวเมืองด้วย หากนายอำเภอไม่มีความน่าเชื่อถือแล้ว ก็ยากที่จะรักษากฎหมายและควบคุมความสงบได้ กระบวนการในการได้มาซึ่งตำแหน่งนายอำเภอในยุคนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการแต่งตั้งมากกว่าการเลือกตั้งแบบที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน ผู้ที่มีอำนาจในเมือง ไม่ว่าจะเป็นนายกเทศมนตรี กลุ่มพ่อค้า หรือเจ้าของกิจการใหญ่ ๆ จะเป็นคนตัดสินใจว่าจะมอบหมายให้ใครมาทำหน้าที่นี้ ซึ่งบ่อยครั้งผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งก็มักจะเป็นคนที่เคยแสดงความกล้าหาญหรือมีความสามารถในการต่อสู้ให้เห็นมาก่อน บางคนอาจจะเคยเป็นทหารผ่านศึก หรือเคยมีประสบการณ์ในการปราบปรามชนผู้ร้ายมาแล้ว ลองนึกภาพตามนะครับ เมืองเล็กๆ กลางทุ่งกว้าง มีร้านค้า โรงเตี๊ยม และอาจจะมีธนาคารเล็กๆ สักแห่ง ความสงบสุขของเมืองขึ้นอยู่กับคนเพียงไม่กี่คน และนายอำเภอก็คือหัวใจสำคัญของการรักษากฎหมาย หากไม่มีนายอำเภอ หรือนายอำเภอไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมืองนั้นก็อาจจะตกอยู่ในความวุ่นวายและอันตรายได้ทุกเมื่อ เมื่อได้รับการแต่งตั้งแล้วนายอำเภอมีหน้าที่อะไรบ้าง หน้าที่หลักๆ เลยก็คือ การรักษากฎหมายและความสงบเรียบร้อยในเมือง ซึ่งรวมไปถึงการจับกุมผู้กระทำผิด การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท การดูแลไม่ให้เกิดการทะเลาะวิวาท หรือการก่ออาชญากรรมต่างๆ นอกจากนี้นายอำเภออาจจะมีหน้าที่อื่นๆ เพิ่มเติมด้วยนะครับ เช่น การดูแลคุกประจำเมือง การเก็บภาษี หรือแม้แต่การเป็นตัวแทนของเมืองในการติดต่อกับภายนอก ทีนี้มาถึงเรื่องของค่าตอบแทนกันบ้างนะครับ ในยุคนั้นนายอำเภอไม่ได้มีเงินเดือนที่สูงมากนัก รายได้หลักๆ ของพวกเขาอาจจะมาจากหลายทาง เช่น เงินเดือนที่จ่ายโดยเมือง ซึ่งอาจจะไม่ได้มากมายอะไรนัก แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ค่าปรับและค่าธรรมเนียมที่ได้จากการจับกุมผู้กระทำผิด หรือจากการให้บริการต่างๆ นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญมาก และอาจจะเป็นแรงจูงใจให้หลายคนอยากเป็นนายอำเภอก็คือ ค่าหัวในการจับกุมอาชญากรที่มีหมายจับ ยิ่งจับผู้ร้ายที่มีค่าหัวสูงได้มากเท่าไหร่นายอำเภอก็จะมีรายได้มากขึ้นเท่านั้น ซึ่งในบางครั้งค่าหัวเหล่านี้ก็มีมูลค่าสูงมาก จนสามารถทำให้ชีวิตของนายอำเภอเปลี่ยนแปลงไปได้เลยทีเดียว แต่การเป็นนายอำเภอในยุคคาวบอย ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ พวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายและอันตรายมากมาย กฎหมายในยุคนั้นยังไม่ชัดเจน และการบังคับใช้กฎหมายก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของนายอำเภอเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนี้ความรุนแรงก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายในยุคนั้น นายอำเภอต้องพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอาชญากรตัวจริง ที่อาจจะมีอาวุธครบมือ และไม่ลังเลที่จะใช้ความรุนแรงเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับกุม มีนายอำเภอจำนวนไม่น้อยที่ต้องจบชีวิตลงในปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงที่พวกเขาต้องแบกรับ อย่างไรก็ตาม ในท่ามกลางความวุ่นวายและความอันตราย ก็มีนายอำเภอหลายคนที่สร้างชื่อเสียง และกลายเป็นตำนานในประวัติศาสตร์อเมริกา พวกเขาเหล่านี้ไม่ได้มีเพียงความกล้าหาญเท่านั้น แต่ยังมีคุณธรรม ความซื่อสัตย์และความมุ่งมั่นในการรักษากฎหมาย ตัวอย่างที่โดดเด่นที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือ Wyatt Earp ผู้ที่เคยเป็นนายอำเภอ และผู้รักษากฎหมายในหลายเมือง และมีชื่อเสียงจากการดวลปืนที่ OK Corral หรือ Pat Garrett ผู้ที่ตามล่าและสังหารบิลลี่ the Kid ซึ่งเรื่องราวของพวกเขาก็ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์และหนังสือมากมาย จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานตะวันตก นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างนายอำเภอกับผู้คนในเมือง ในหลาย ๆ ครั้งนายอำเภอก็ไม่ได้เป็นเพียงผู้รักษากฎหมายเท่านั้น แต่ยังเป็นที่พึ่งของชาวเมือง เป็นผู้ไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง และเป็นผู้นำในชุมชน พวกเขาต้องสร้างความไว้วางใจและความเคารพจากชาวเมือง เพื่อที่จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังไม่ให้มีผลประโยชน์ส่วนตัว หรือความลำเอียงเข้ามาเกี่ยวข้องในการตัดสินใจ และอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือ ในยุคคาวบอยนั้นไม่ได้มีเพียงตำแหน่งนายอำเภอ หรือ sheriff เท่านั้น แต่ยังมีตำแหน่ง marshal ด้วย ซึ่งทั้งสองตำแหน่งนี้มีหน้าที่คล้ายคลึงกัน คือการรักษากฎหมาย แต่โดยทั่วไปแล้วนายอำเภอหรือ sheriff มักจะมีอำนาจในเขตปกครองที่กว้างกว่า เช่น ในระดับ county ในขณะที่นายกองหรือ marshal มักจะมีอำนาจในเขตเมืองหรือหมู่บ้านที่เล็กกว่า แต่ในทางปฏิบัติแล้ว เส้นแบ่งระหว่างสองตำแหน่งนี้อาจจะไม่ชัดเจนมากนัก และบางครั้งก็มีการใช้นามเรียกสลับกันไปมา มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ากว่าที่จะได้เป็นนายอำเภอในยุคคาวบอยนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว มันไม่ได้มาจากการสอบแข่งขันที่ยุติธรรม หรือการหาเสียงที่ซับซ้อน แต่ส่วนใหญ่แล้วขึ้นอยู่กับความกล้าหาญ ความสามารถในการใช้ปืน และที่สำคัญที่สุดคือ การได้รับความไว้วางใจจากผู้มีอำนาจในท้องถิ่น เมื่อได้รับตำแหน่งแล้วนายอำเภอต้องเผชิญกับความท้าทายและอันตรายมากมาย แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็มีโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียง และเป็นที่เคารพของชาวเมือง รายได้ของพวกเขาก็ไม่ได้แน่นอน แต่อาจจะมาจากเงินเดือน ค่าปรับ และค่าหัวในการจับกุมอาชญากร เรื่องราวของนายอำเภอในยุคคาวบอย เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจของอเมริกา มันสะท้อนให้เห็นถึงความดิบเถื่อน ความไม่แน่นอน และจิตวิญญาณของผู้คนที่พยายามสร้างระเบียบและความยุติธรรม ในสังคมที่ยังไม่มีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินจากเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจอื่น ๆ อีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ